สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้การบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะเด็ดมากๆ เพราะว่าฟรีของแถมของแต่งมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวการจะพามาดูเลย การขอแอบกระซิบเลยนะคะว่ามันคุ้มค่าจริงๆ แล้วลูกค้าจะดูว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวการมาบอกแต่ไปดูภาพพรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ การต้องบอกลูกค้าก่อนว่าจะเป็น Hyundai Staria สองจุดสอง เอส อี แอล นะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ ว่าคันนี้เป็น เอส อี แอล เพราะว่า เจ้าของเดิมนะคะ แต่งเป็นตัวพรีเมียมมาเกือบทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า rose gold ตัวแม็กลายพรีเมียม แล้วก็ภายในสีดำนะคะ คือมองข้างนอกเนี่ยลูกค้าจะเห็นเลยว่า เอ้ยเป็นรุ่นพรีเมียมหรือเปล่า แต่คันนี้นะคะ เป็นรุ่น เอส อี แอล นะคะ แต่งคือแบบคุ้มมากๆ และการต้องบอกก่อนว่าปี สองพันยี่สิบสอง ตัว เอส อี แอล นี่คือถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่ารุ่นนั้นอะยังไม่มีพรีเมียมนั่นเองนะคะ คันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าตัวท็อปที่สุดในรุ่นนั่นเองตัว เอส อี แอล แต่พอมาตอนนี้นะคะ เพิ่มตัวฟังก์ชันตัวพรีเมียมขึ้นมา เจ้าของเดิมเขาก็เลยอยากได้ภายนอกภายในให้เหมือนพรีเมียม ก็เลยทำการแต่งนั่นเองลูกค้าแต่ง กระจังหน้า rose gold แล้วก็คันนี้จะได้เบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้าสีดำสุดหรูนั่นเองนะคะ การถึงได้บอกว่าแต่งคุ้มมากนะคะฟรีของแถมของแต่งมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง ใครอยากได้คุ้มแบบนี้ต้องคันนี้เลยนะคะ และไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้า มือเดียวจากป้ายแดง และที่สำคัญวันนี้ราคาการขายเพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสน เก้าหมื่น บาทเท่านั้นลูกค้าถูกมากนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าท่านใดกำลังหา Hyundai Staria คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน และอีกอย่างหนึ่งในกล้องเนี่ยการไม่รู้ว่าเห็นเป็นสีอะไรนะคะ แต่คันนี้สีน้อยมากๆในตลาดจะเป็นสีเทานะคะ สุดหรูนะคะ มันจะออกคำคาเหมือนน้ำทะเลนั่นเอง การบอกเลยว่าลูกค้าบางท่านอาจจะแทบไม่เคยเห็นสีนี้นะคะ คือบอกเลยว่าสุดหรูของจริงนะคะ ต้องสีนี้เลยนะคะ Hyundai Staria และเข้ามาดูเลยนะคะ จะเป็นตัวแต่ง Rose Gold นั่นเอง โลโก้ Hyundai แล้วก็กระจังหน้านะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ เอ ซี แอล จะมีกล้องรอบคันแล้วด้วย และไฟตรงนี้ลูกค้านี่นะคะ จะเป็นไฟ Daylight นั่นเองนะคะ เวลาที่เราสตาร์ทรถมันจะขึ้นไฟตรงนี้ สุดหรูแล้วก็ล้ำสมัยมากๆนะคะ คือ Hyundai Staria เนี่ยจะได้รับการการันตีเลยว่าค่อนข้างที่จะล้ำสมัยของจริงนะคะ แล้วนะคะ ไฟหน้าเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าไฟหน้านี่กล้องมาใกล้ๆได้เลย ไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกคือครบมากๆ แล้วที่สำคัญอย่างที่การบอกนี่เลยลูกค้าแต่งเป็นรุ่นแม็กนะคะ จะเป็นรุ่นพรีเมียมนั่นเองนะคะ โอ้โห สวยหรูนะคะ เพราะว่าแม็กรุ่นพรีเมียมนี่คือ สวยสุดๆแล้วนะคะ และกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ มีกล้องรอบคันนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวากระจังหน้าแล้วก็ฝาท้ายนั่นเองนะคะ และคันนี้จะได้ บี เอส เอ็ม หรือว่าจุดเตือนจุดอับสายตาแล้วด้วยนะคะ ออปชั่นคือตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ประตูไฟฟ้าถึง สาม บานนั่นเองนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็หลัง และลูกค้าดูเลย นี่แต่งเป็นเบาะ วี ไอ พี คือการต้องบอกลูกค้าก่อนว่าปกติถ้าตัว เอ ซี แอล ลูกค้าจะเห็นว่าภายในเนี่ยจะเป็นสีเบจค่อนข้างเยอะ แต่คันนี้นะคะ ได้ภายในสีดำ โอ้โห สุดหรูเลย แล้วได้เบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้าไปเลยนะคะ และยังจะได้ฝาท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์กล้องหลังคือครบมากๆนะคะสำหรับคันนี้แล้วสีสวยมาก คือลูกค้าการบอกเลยว่าสีนี้คือตัวจริงคือสวยมากๆ และเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ นี่ไล่ไปเลยคันนี้นะคะ ฝากระโปรงหลังไม่มีไขนะคะ เดิมๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่แบบว่าต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาดูคลิปนี้เลยนะคะ การจะรีวิวให้ละเอียดยิบเลยนะคะ เพราะว่าโอ้โห Hyundai Staria คันที่แล้วการรีวิวนี่คือแย่งกันเลยนะคะ แต่วันนี้มาอีกแล้วนะคะ ไมล์น้อยสภาพสวยแต่งเบาะ วี ไอ พี และภายในนี่กว้างมาก การต้องบอกก่อนว่า Hyundai Staria โอ้โห ถ้าถามการน่าจะสูง สอง เมตรนิดๆกันเลยนะคะ สูงมากนะคะทำให้ภายในกว้างนั่งสบาย และกระจกของเขานะคะ จะเป็นกระจกบานใหญ่นี่การย้อนให้กล้องย้อนมาดูเลยนะคะ ว่าฝาท้ายนะคะ แล้วก็กระจกนี่บานใหญ่มาก คือ Hyundai Staria เนี่ยจะเป็นกระจกที่บานใหญ่กว่าปกติทำให้เวลาที่ลูกค้านั่งนะคะ จะทำให้รู้สึกว่ามันโปร่งมันโล่งนั่นเอง แล้วก็เอกลักษณ์ ที่ชัดเจนเลยนะคะ นั่นก็คือไฟท้ายนั่นเองลูกค้าดูไฟท้ายคือตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างอ่ะ คืออันนี้คือเอกลักษณ์มากๆนะคะ คือสวยมากๆ อันนี้ขับไปก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นตัว Hyundai Staria นั่นเอง การอยากรีวิวภายในให้ลูกค้าเห็นแล้วนะคะ ว่าจะสุดหรูแค่ไหนไปดูภายในกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายในของคันนี้ และกุญแจเขาล้ำสมัยมากๆ ลูกค้ากุญแจหรูมากๆนะคะ เป็นระบบ push start แล้วนั่นเองเหยียบเบรกกด push start ได้เลยนะคะ โหคันนี้ใหม่มากๆนะคะ แล้วภายในจะได้สีดำที่การขายมานะคะ การขอย้ำเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ย การจะขายตัว เอส ซี แอล ที่เป็นภายในสีเบจหรือสีครีมน้อยมากๆนะคะ โอ้โหเทียบแทบจะเป็นเหมือนแบบคันแรกๆเลยนะคะ ที่การรีวิวแล้วเป็นสีดำนะคะ คือปกติสีดำเนี่ยมันจะไปกับรุ่นพรีเมียมนั่นเองนะคะ แล้วนะคะลูกค้าดูอันนี้จะเป็นเบาะนะคะของป้ายแดงเลยนะคะ ลายนี่คือสวยมาก และตรงนี้นะคะเราสามารถ พับไว้ชาไว้กาแฟไว้ของได้หรือนี่ดึงตรงนี้นะคะ เอาขึ้นก็ได้ นี่จะนั่งเป็นสามคนพ่อแม่ลูกก็ได้นะคะ แล้วลูกค้าดูแบบตัวกระจกเลยนะคะ กระจกนี่คือโอ้โหใหญ่มากนะน่าจะเป็นรุ่นที่แบบใหญ่สุดแล้วนะคะ ที่ทำไซส์ของกระจกนะคะได้คือใหญ่จริงนะคะ จะทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าโปร่งโล่งนะคะ แล้วดูตัวคอนโซลไม่มีริ้วรอยเลย เพราะว่าคันนี้นะคะ ดูแลดีมากๆนะคะ หน้าจอโอ้โหนี่ยังกับเอา iPad ตั้งเลยนะคะ สุดหรูของจริงเลยนะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อนี่ดูเมนูได้เลยลูกค้า เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือบลูทูธก็ได้ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อใส่แผ่น ซี ดี อะไรคือได้หมดนะคะ แล้วก็นะคะนี่ Apple CarPlay ก็ได้นะคะ หรือจะดูคู่มือจากตรงนี้ก็ได้นะคะ User Manual นะคะ และที่สำคัญนี่แสดงกล้องรอบคันได้เลย เรากดจากตรงนี้นะคะ อันนี้ Park Sensor กล้องรอบคันนี่ลูกค้าดูเลยนะพอเป็นตัวท็อปนะคะ จะมาพร้อมด้วยระบบกล้องรอบคันแล้วนั่นเองนะคะ แอร์นะคะ จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกหน้าแยกหลังแล้วนะคะ ตรงนี้คือในกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นลูกค้ามันเป็นสีดำใช่ไหมคะ อันนี้คือ Wireless Charging นะคะ คือเราเอาโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อวางไว้มันจะชาร์จอัตโนมัติโดยไร้สายนั่นเองนะคะ และ เกียร์โหการบอกเลยว่าอันนี้นะคะจะเป็นตัว เด่นตัวชูของตัว Staria เลยนั่นก็คือเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะถ้าเราใช้นี่อย่าเบรกก่อนนะคะลูกค้าเดี๋ยวพุ่งอ่าเรานี่กด R ก็ได้นะคะสีแดงจะไปอยู่ตรง R นะคะก็คือถอยหลังนั่นเองตรงนี้ก็จะแสดงกล้องรอบคันนะคะหรือจะกดเกียร์ N นะคะเกียร์ D นะคะเพราะว่าเวลาเรากดสีแดงจะไปอยู่ตรงที่นั้นๆนะคะนี่เกียร์ P นะคะเราดูให้ดีนะคะว่าเกียร์อยู่ตรงไหนนะคะอันนี้และข้างล่างก็จะมี ยู เอส บี ที่ชาร์จไฟอะไรคือครบมากๆคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยมากๆนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะมี Adaptive Cruise Control แล้วด้วยนะคะเกียร์ Paddle Shift นะคะคือลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานตามนี้ได้เลยแล้วเบาะนะคะนี่การให้ดูตัวเบาะเลยเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนั่นเองนะคะลูกค้าสามารถปรับไฟฟ้าได้เป็น push start นะคะแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า central lock คือมันครบหมดเลยลูกค้านะคะแล้วก็นะคะอย่างข้างบนนี้นะคะ ถ้าเราจะปรับการใช้งานของประตูไฟฟ้านะคะตรงนี้ได้เลยซ้ายขวาหลังนะคะเรากดข้างบนนี้ได้เลยนะคะ Staria จะอยู่ข้างบนนี้นะคะแล้วก็นะคะคู่มือการใช้งานนี่เอกสารคือครบมาก อย่างที่การบอกทุกคลิป ถ้าใครอยากอ่านนั่งอ่านได้เลยนะลูกค้าอาจจะเป็นเดือนได้เลยเพราะว่าคู่มือใหญ่มากนะคะคือให้ละเอียดยิบมากๆนี่คู่มือการใช้งานแล้วก็ที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือ Book Service นั่นเองการต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะ warranty ห้าปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลถ้านับนะคะก็ยังอยู่นะคะลูกค้าสามารถเข้าศูนย์ดูแลได้เลยนะคะนี่ลูกค้า นี่อย่างที่การบอกเข้าศูนย์ดูแลตลอดนะคะนี่นะคะแล้วก็ โหนี่ มีการแบบว่าดูแลคือตลอดการใช้งานจริงๆนะคะแล้วก็นี่เดี๋ยวการจะให้ดูเลยนะคะแถวที่สองบอกเลยว่าอยากนั่งมากๆและที่สำคัญนะคะประตูไฟฟ้าถึงสามบานนั่นเองสุดหรูของจริงนะคะตัวท็อปอะไรมันก็ดีไปหมดเนอะลูกค้าและนี่การอยากให้ดูตัวเบาะเลยนะคะอันนี้นะคะเป็นเบาะแต่ง วี ไอ พี การต้องขออธิบายก่อนว่าปกติ Staria จะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะแต่อันนี้แต่งเบาะ วี ไอ พี มาแล้วก็ของยี่ห้อ ที อาร์ เค การบอกเลยว่ายี่ห้อนี้นะคะทำเบาะ วี ไอ พี คือไม่ถูกเพราะว่าเขาใช้หนังดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นปรับไฟฟ้าไม่ว่านี่การให้ลูกค้าดูเลยนะคะนี่เลยไม่ว่าจะเป็นเท้า นะคะ หรือว่านี่พนักพิงนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของไฟฟ้าทั้งหมด สามารถเสียบ ยู เอส บี ก็ได้นะคะ เดี๋ยวการจะนั่งให้ดู เวลาขึ้นก็ง่าย มันมีที่จับตรงนี้ลูกค้า เราขึ้นได้เลย จะเป็นผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายใส่กระโปรงอะไรขึ้นได้เลยนะคะ และ ปิดประตูไฟฟ้าก็ง่าย นี่ แค่นี้เองนะคะ รุ่นท็อปอะไรมันก็ดีนะคะ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอน และคันนี้นะคะยังจะติดนี่ทีวีเพดานสุดหรูมาให้ด้วยนะคะ โอ้โห ใหญ่มากๆนะคะ บอกเลยว่า นั่งแล้วก็ดูทีวีจอเพดานนะคะ โอ้โห สบายมากๆ และนี่นะคะเบาะ วี ไอ พี สุดหรูนี่มาดผู้บริหารมาเลยนะคะ โอ้โห มาเจ้าของรถมาเลยนะ ใครนั่งคือสุดหรูจริงๆ ดูเบาะสิลูกค้านะ สามารถปรับตรงนี้ก็ได้นะคะ และการบอกเลยว่านะคะ พื้นที่ภายในนะคะ พอเวลาจาก สิบเอ็ด ที่นั่งมาเหลือแค่ เจ็ด ที่นั่ง ลูกค้าดูเลย พื้นที่คือเหลือเยอะมากๆนะคะ และภายในคือใหม่มากๆจริงนะคะ และพื้นที่แถวสุดท้ายนะลูกค้าเหลือเยอะมากๆ สามารถนั่งได้สบายๆนะสำหรับลูกค้านะคะ ที่บอกว่าคุณการ Hyundai Staria เนี่ยนั่งดีไหม การบอกเลยว่ามันตอบโจทย์ลูกค้าสายครอบครัวมากๆ การเองนะคะ เวลาไปไหนนะคะ เอาลูกไปด้วยเนี่ยก็ยังเลือก Hyundai Staria หรือเวลาที่กลับกาญจนบุรีนะคะ การเป็นคนกาญจนบุรีเนาะ อ่า เวลาที่กลับเนี่ย การก็จะพาไปรับคุณพ่อคุณแม่นั่งนี่ท่านสบายเลย โอ้โห ลูกนั่งใส่คาร์ซีทก็ได้นะคะ คือมันตอบโจทย์จริงๆนะคะ บอกเลยว่า Hyundai Staria ตอบโจทย์สายครอบครัวอยู่แล้ว หรือนะคะ เราอยากจะไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัด อยากจะนั่งสบายๆ เอาถุงก๊อฟเอาอะไรไว้ข้างหลังนะคะ เพราะว่าพื้นที่ข้างหลังเยอะมากๆนะคะ สามารถไว้ได้กระเป๋าเดินทางถุงก๊อฟนะคะ ได้สบายเลยนะคะ และที่สำคัญมันนั่งสบายมากๆนะคะสำหรับเบาะ วี ไอ พี เพราะว่าลูกค้าบางคนบอกว่าเอ้ยสิบเอ็ด ที่นั่งมันมากเกินไปนะคะ มากเกินความจำเป็นที่จะนั่งนะคะ เพราะว่าบางบ้านใช่ไหมคะ หรือลูกค้าบางท่านเนี่ย ในครอบครัวมีสมาชิกอยู่แค่ สี่ห้า คน ห้าหก คน แต่อยากได้รถตู้ที่นั่งสบายการบอกเลยว่ามันตอบโจทย์จริงๆ การต้องขอบอกก่อนนะคะว่ามันไม่เหมือนกับพวก เอส ยู วี นะคะ พวกรถ รถ Fortuner Pajero พวกนั้นนะคะ คือภายในเนี่ยนะคะนั่งกว้างกว่าสบายกว่าการขึ้นลงมันง่ายกว่า เช่นถ้าคุณมีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะ การบอกเลยว่ารถตู้จะตอบโจทย์มากกว่านะคะ เพราะว่าการขึ้นลงของท่านสะดวกสบายมากกว่านั่นเองนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า การบอกเลยว่าคันนี้ใหม่ทุกอย่างจริงๆ สภาพป้ายแดงจริงไปดูกันค่ะ กระโปรงให้ดูนะคะ นี่ดูเลย โอ้โห ใหม่มากลูกค้า ห้องเครื่องคือใหม่มากตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนะคะรูกลมๆอะไรคือเดิมทุกจุดนะคะไม่มีไขเลยนะคะสภาพสวยมากๆแล้วนะคะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสอง หรือว่า สองพันสองร้อย ซีซี นั่นเองนะประหยัดน้ำมันมากๆและคันนี้อย่างที่การบอกมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่านะคะประกันศูนย์ยังอยู่นะคะก็คือประกันศูนย์ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองนะคะนี่ปิดง่ายมากและลูกค้าเห็นไหมคะนี่ในกล้องการไม่รู้ว่าจะเห็นไฟ daylight หรือเปล่านะคะนี่จะเป็นไฟ daylight เลยนะคะอันนี้การสตาร์ทรถนะคะแล้วเสียงเครื่องคือเงียบมากๆนะคะ และคันนี้นะคะอย่างที่การบอกสวยไหมคะลูกค้าเพราะว่าเขาแต่งมาแล้วค่ะทั้งภายนอกที่แต่งเป็นตัวพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นกันชนหรือตัวแม็กที่เป็นลายพรีเมียมและภายในยังจะได้สีดำแล้วก็นะคะเบาะปรับไฟฟ้า วี ไอ พี นั่นเองสุดคุ้มของจริงนะคะอย่างที่การบอกฟรีไปเลยของแถมของแต่งมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทกันเลยคุ้มของจริงและนะคะ สำหรับราคาโอ้โหการบอกแล้วนะคะว่าคันนี้การตั้งถูกมากๆในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นลูกค้าซื้อสดไม่บวกแวตนะคะฟรีค่าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลยหรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะผ่อนสบายมากนะเพียงแค่น่าจะอยู่ประมาณ หมื่นเก้าพัน สองหมื่น ประมาณนี้นะคะลูกค้าท่านใดอยากจะได้จะฟรีดาวน์จะดาวน์เพิ่มหรือจะซื้อสดหรืออะไรอยากจะได้ดอกเบี้ยพิเศษลูกค้าประวัติดีอะไรมาคุยกันได้เลยเพราะว่าการนะคะ จะมีน้องๆเซลล์นะคะที่ได้รับการ train การแบบว่าโอ้โหฝึกนะคะในส่วนของไฟแนนซ์นะคะบอกเลยว่าเราสู้ทุกคันดันทุกเคสให้ลูกค้าได้รับรถสวยกลับบ้านแน่นอนนะคะลูกค้าจะ ขายของออนไลน์นะคะจะเป็นราชการพนักงานบริษัทหรือค้าขายหรืออะไรเข้ามาคุยกันได้นะคะเพราะว่าการจัดมาหลายเคสมากๆนะคะช่วยลูกค้าหลายเคสจริงๆนะคะและนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะติดต่อการมาได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางนะคะลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซื้อรถของเราได้แน่นอนนะคะเรามีบริการ ไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้านะคะที่บ้านหรือที่ทำงานพอไฟแนนซ์อนุมัติเรามีบริการส่งรถให้ถึงบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจะอยู่จังหวัดไหนก็ฟรีนะคะหรือลูกค้านะคะอยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านก็ง่ายนะคะเพราะร้านการจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆหรือจะปักหมุดมาได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่า ไลออน คาร์ รถมือสองกันนี่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เข้ามาได้เลย ดูรถของเราได้เลยนะคะ ทุกคันนะ และคันนี้การบอกเลยว่าสวยมากนะ สีสวยของแต่งเยอะนะคะ ได้เบาะ วี ไอ พี ออปชั่นตัวท็อปนะคะ ประตูไฟฟ้าก็มีกล้องรอบคันก็มีการถึงได้บอกว่าคันนี้มันสุดคุ้มของจริงนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะอยากได้การบอกเลยว่าต้องไวนะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะออกรถเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนลูกค้ากดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ